สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับโอ้ ลงหน้างานใหม่แล้วครับ เสี่ยบอยขนรถไถมาหลายวันแล้ว ฝั่งนู้น ให้มองกระจกฝั่งนู้นเลย อันตราย <laughs> โดนต้นไม้เลย <laughs> อาชมว่ารถหนักจะรอดหรือเปล่าครับ โอ้สบายสบาย ดินยังแข็งอ่ะ วู้ <laughs> อ่า โอ้ เกือบครับเกือบเออ เดี๋ยวเราขับตามไปนะครับ ไม่รู้ว่าจะจมหรือเปล่า ผมว่าไม่จมหรอก มัน มันเป็นแบบดินที่มันฟูอ่ะดินที่เขาไถอ่ะ เปิดแอร์สักเบอร์สองแล้วกันอากาศเย็นแล้ว ดินนี้มันจะสไลด์ไอ้มันแบบอะไรกระตุ้ด กระตุ้ดเหรอเขาเรียกว่ากระตุ้ดครับ ก็คือมันจะ มันจะฟรีอ่ะมันจะฟรีล้อหลังนะครับ บอกไม่ถูกเหมือนกันนะว่ามันจะ เป็นไงแต่ว่า มันแบบ แบบว่าเหมือนรถเราหนักหน้าแล้วล้อหลังมัน มันก็ฟรีทิ้งอ่ะดินเนี่ย ยิ่งรถเครื่องใหญ่ๆยิ่งเป็นครับ โอ้ยไปได้สบายเนี่ยวิ่งสบายเลยนะ แค่รถไถปาดหน้าให้มัน ให้มันเอ่อ แบบ ให้มันเรียบหน่อยก็วิ่งได้นะครับ ขนาดรถเสี่ยบอยยังไปได้เลยเห็นไหม ขนาดคนรถไถนะ เออถือว่าใช้ได้ครับ ไม่มีปัญหาหรอก เกียร์หนึ่งตอนนี้ผมก็ไปเกียร์หนึ่งมันก็โยกอยู่นะ <coughs> ถ้าไปเกียร์สองอาจจะโยกแรงครับ โอ้ โอ้ไปส่งลื่นแล้วครับ โอ้ ทำไมไม่ไปตั้งแคมป์ตรงนู้นเลย เท่าแก่บอกให้ไปตั้งตรงนู้นนะ ไปตั้งไก่ไมโครครับ ทางป่าทางนู้น ดินอย่างลื่นเลยครับตรงนี้ <coughs> มาดูหน้างานเมื่อวานแล้วครับแต่ไม่ได้ถ่ายคลิปนะ โอ้ เสี่ยบอยไปได้เสยปะดินตรงเนี้ย อ่าไปได้เสยครับ เฮ้ยแต่มีจะจมล้อหน้าครับนี่ ตรงนี้ครับ เออถ้าเสี่ยบอยไปได้ผมก็ไปได้แค่นี้อ่ะ เออนี่ไปได้เลยครับอืม สุดยอด ว้ายว้ายว้าย โอ้โอ้ระวังแหนบหัก โอ้ เดี๋ยวต้องใช้ skill ในการขึ้นนะครับ เราไปบอกพี่เหลาก่อน ให้แกโกยตรงนี้ให้หน่อย มันเข้ายากเฮ้ยไม่ ทันไหม รถดำมันเข้ายาก พี่เหลา พี่เหลา กำแกจะได้ยินไหมไม่ได้ยินเหรอครับ ไปตรงนู้นเลยครับน้อง เสี่ยบอยก็จะลงรถไถ โอ้ได้ยินเสยครับ เปิดข้างๆด้วยพี่ อ๋อเจ๋วเลยครับแบบนี้ วิ่งมาจากแถวทางนู้นนะครับประมาณ เยอะอยู่ครับประมาณห้าร้อยเที่ยวนะครับประมาณนี้ รถไถก็ยังไม่น่าลงครับ เสี่ยบอยขึ้นเมื่อกี้เกือบแหนบหัก มันเป็นบักเกิน ต้องสตาร์ทดูแล้วนี่ เผื่อสตาร์ทไม่ติดอีกเดี๋ยวก็ ว่าไม่เช็คอีกครับ โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ